บ้านหลังที่หนึ่งนะคะเป็นของนายสันติสุขรัตน์ค่ะมีสมาชิกทั้งหมด4คน เป็นครอบครัวขยายที่ขยายออกมาจากบ้านของแม่ต่อมาจากข้างหลังเป็นบ้านสภาพทรุดโทรมทั้งหลังนะคะต้องการสร้างใหม่เป็น หลังคาสังกะสีแล้วสภาพบ้านไม่มั่นคง ไม้ทั้งหลังนะคะ เป็นบ้านของนายกันชิตสมนวลนะคะมีสมาชิกทั้งหมด5คนต้องการเดินระบบไฟใหม่นะคะเพราะว่าในบ้านเป็นสายไฟแบบลอยอยู่อะค่ะ มันเป็นระบบเก่าที่เขาเคย สร้างไว้ ต่อไปเป็นบ้านของ นางสาวหนูพันจันเกษมนะคะ เป็นบ้านเลขที่ 89 หมู่ 4 ตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง มีสมาชิกในบ้าน 1 คนนะคะ สภาพบ้านชำรุดไม่มีความมั่นคง แต่ว่าเจ้าของบ้านมีความประสงค์จะเปลี่ยนระบบไฟนะคะ เพราะว่าในบ้าน ทั้งบ้านมีหลอดไฟแค่หลอดเดียวแล้วก็สายไฟเป็นสายไฟลอย ไม่ได้เดินตอกหมุดเอาไว้นะคะ ของนายสหัสจงรักนะคะ สภาพบ้าน เป็นบ้านปูนชั้นเดียว ไม่ได้บ้านไม่ได้ชำรุดนะคะระบบไฟเป็นระบบไฟลอยคือมันก็เลยต้องการ จะเดินระบบไฟใหม่ภายในบ้าน ที่ 5 นะคะ นายประเสริฐหนูเอียด มีสมาชิกในบ้านทั้งหมด 3 คนนะคะ สภาพบ้านเป็นบ้านปูนกึ่งไม้ชั้นเดียว ก็บ้านชำรุดเป็นบางส่วน ต้องการซ่อมแซมส่วนตรงที่เป็นไม้ เอาไม้ออกแล้วก็ใส่เป็นอิฐบล็อกใหม่ สองข้างนะคะ นางจิรวรรณรัตนบุรีค่ะ สมาชิกในบ้านทั้งหมดมี 5 คน เป็นคณะทำงานนะคะ หลังบ้านจะต่อ ห้องครัวแต่ว่าต่อยังไม่เสร็จต่อเสากับหลังคาเอาไว้แล้ว แล้วก็ มันเริ่มจะชำรุดแล้วค่ะ ต้องการขึ้นฝาผนังทั้ง 3 ด้านแล้วก็ เทพื้นปูน นางสาวมิลตา หนูเอียด เป็นครอบครัวขยายนะคะ ต้องการสร้างใหม่ มีสมาชิกในบ้านทั้งหมด 10 คนตอนนี้ ก็ต้องการ ขยายครอบครัวเพื่อสร้างใหม่ตรงบริเวณนี้ค่ะ ตรงที่เป็นต้นไม้ต้นเงาะตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกับ บ้านเดิม นางนิชารีศรีเกตนะคะ ต้องการซ่อมแซมระบบไฟ เพราะว่าระบบไฟภายในบ้าน ชำรุดหมดทั้งหลังเลยนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สภาพบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียว นางภารดีชัยเพชรนะคะ หลังนี้สร้างแล้วก็ มันไม่เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ตอนนี้อยู่กันสมาชิก 6 คนก็มีความแออัดก็เลยต้องการต่อเติมออกมาข้างนอกตรงนี้เป็น 1 ห้องอะค่ะ แล้วก็ปรับปรุงห้องครัว ของนางจุรีบรรณสารต้องการต่อเติม หน้าบ้านเพราะว่าต่อออกมาแล้วแล้วก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็ตรง หน้าต่างนะคะ ประตูก็ยัง กั้นด้วยสังกะสี ตรงนี้นะคะ ต้องการ ปรับปรุงให้มัน อยู่ได้ ของนายกวียอดนุ้ยนะคะ เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่ยังไม่ได้ติดตั้งระบบไฟฟ้านะคะ ต้องการติดตั้งระบบไฟฟ้า จะเห็นว่ายังไม่ได้ ติดตั้งระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบต่อพ่วงมาจาก หลังอื่นนะคะ นางอารีขันชู ตรงนี้ต้องการซ่อมแซมห้องครัวนะคะ เพราะว่ามันชำรุดฝาผนังแตกร้าว แล้วก็ต้องการปิดห้องน้ำให้มันมิดชิดนะคะ มันยัง เป็นของนางอำไพไขแสงนะคะ บ้านไม้ชั้นเดียว ก่อสร้างไม่เสร็จ เป็นโครง บ้านเอาไว้แล้ว เป็นเสากับหลังคา อาภาสีผู้อุณทโร ต้องการต่อเติม ห้องนอน เพราะว่า ตอนนี้อยู่กันสภาพแออัด ก็ต้องการต่อเติมตรง ช่วงด้านหน้าตรงนี้ออกมาอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ นางสาวเกษราช่วยรัก สภาพตัวบ้านเป็นบ้าน ปูนชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าหลังบ้านมัน ต่อเติมไปแล้ว แต่มันชำรุดต้องการซ่อมแซม ส่วนที่ชำรุดแล้วก็ห้องน้ำยังไม่มีประตูนะคะ ตรง ห้องนอนตรงฝาผนังตรงนี้มันแตกร้าว ต้องการซ่อมแซมใหม่นะคะ มันหลังคามันในห้องน้ำมัน ไม่มิดชิดนะคะ
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ต่อเติมห้องครัวนะคะก็ยังไม่เรียบร้อยห้องครัวก็จะมี ด้านหลังก็ยังไม่เรียบร้อย บ้านนางแต้วโออินนะค่ะเนี่ยสภาพบ้านก็คือตัวบ้านก็ยังมีครัวอยู่ในตัวบ้านก็ยังไม่มีห้องครัวค่ะเนี่ยค่ะก็มีอุปกรณ์อยู่บ้าน นางนองโออินค่ะก็จะขอต่อเติมหน้าบ้านตัวบ้านก็จะเป็นเนี่ยเป็นเข้าถึงก็เจอห้องครัวเลยแล้ววันนี้ด้านหลังนะคะก็สภาพบ้านก็
นาย ภูวนัยชัยสิรินะคะ บ้านเลขที่ 76/2 หมู่ 4 มีสมาชิกในบ้านทั้งหมด 3 คนนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ ต้องการต่อเติมห้องครัว เพราะว่าครัวเดิมมันอยู่ในบ้านมันไม่เป็นสัดส่วน ก็ต้องการต่อเติมห้องครัว ออกมาข้างหลังบ้าน ค่ะ